สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ขยายพันธุ์ เนียมหูเสือหรือว่าต้นหูเสือของบ้านไร่วังพยอมนะคะ จากหนึ่งยอด เมื่อ แปดเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขยายได้มากมายนะคะ นี่ค่ะ งามบึ้งบังเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนทางนี้ จะดูใบเล็กๆยิบหยีนะคะ เพราะว่าไก่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่ชื่อว่าแม่ปุ้นนะคะ เขากัดกินเกือบหมดเลยนะคะสำหรับ กระถางนี้ เหลือดีอยู่กิ่งเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็หลบๆไว้ก็ยังพอเห็นพอได้ลุ้นนะคะ ส่วนอันนี้บ้านไร่วังพยอมได้ล้อมรั้วไว้นะคะ ก็เลยรอดปลอดภัยนะคะ ใบสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาดินใส่กระถางแล้วก็ มาช่วยกันขยายนะคะ ถ้าได้เยอะๆแล้วก็จะปลูกลงแปลงนะคะ ทั้งสวยทั้งหอม แล้วก็สามารถที่จะป้องกันยุง ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นดินใบไม้นะคะ ดินใบไม้ ที่ร่วงมาสะสมกันมาหลายปีมากนะคะบ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้ใช้ดินตรงนี้นะคะ เพิ่งจะมาใช้ได้ สองสามครั้งนะคะ ดินร่วนดีจังเลยนะคะ ดินใบไม้ ใบมะขามเทศ กับใบ ต้น ชมพู่นะคะ กวาดกวาดรวมรวมกองกองกันไว้ เดี๋ยวเขาก็จะได้ เป็นดิน ที่น่าใช้อีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าจะผสม น้ำยาเร่งรากก็ได้นะคะ น้ำยาเร่งรากก็ทำเองง่ายๆนะคะ โดยการใช้กะปิ ใช้ผงชูรส ใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหักยอดของเขานะคะ หักดีหรือว่าตัดดี นี่ค่ะ เขาเป็นไม้อวบนะคะ ไม้อวบน้ำ หักได้แบบนี้นะคะ ได้ง่ายๆนะคะ ถ้าใคร กินนะคะ เราก็เด็ดใบนี้นะคะ เอาใบนี้ ไปกินกับลาบจิ้มกับ ปลาร้าหล่นปลาร้าสับได้นะคะ แจ่วบองได้นะคะนี่ค่ะ เมื่อเราตัดเขามาเราก็จะตัดริดใบออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะไปเหลือเป็นแบบนี้นะคะ เราถึงจะเอาไปปักชำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกตัด กิ่งเขานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดเอาตรงนี้ออกนะคะ เพื่อให้ ใบของเขาจะได้ไม่จิ้มดินและทำให้เน่าเสียหายนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรากเขาจะออกตรงข้อนี้นะคะสำหรับหูเสือนะคะ ส่วนกิ่งนี้นะคะ เขาเอ็นลงมานะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มมีรากนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไม้ที่ปักชำง่ายนะคะ แล้วก็ที่บ้านไร่วังพยอมชอบอยู่อย่างหนึ่ง นะคะ คือ มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า ให้เอาใส่กระถางนะคะ แล้วเอาไปไว้ตามห้องนอนมุมห้อง ยุงจะไม่เข้ามารบกวนอีกเลยนะคะ อันนี้เห็นอาจารย์ท่านทำให้ดูนะคะ ว่าไม่มียุงจริงๆนะคะ ที่บ้านอาจารย์ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ยังไม่ได้ทดลองนะคะ เสร็จแล้วก็เอากิ่งมาปักชำกันนะคะ เราก็จะปักชำอย่างนี้นะคะ ปักชำให้กลึ่งกลางกระถางเลยนะคะ พอเวลาเขาแตกออกมาจะได้ ได้พุ่มที่เสมอกันเต็มทั้งกระถางนะคะ นี่ค่ะ เวลาตัดตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ริดใบออกกันเน่านะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้ปักไว้เฉยๆก่อนนะคะ ยังไม่ได้ใช้ผ้าใบรองพื้นดินข้างล่างนะคะ เดี๋ยวต้องมาจัดย้ายรองพื้นดินข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อว่า อันนี้รากเขาออกแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้รากของเขา ลงไปในพื้นดินและจะทำให้เวลาเรา ยกกระถาง เวลาลูกค้ามา ดูหรือว่าอยากได้ไปนะคะ จะทำให้เรา ทำอะไรได้ยากนะคะ ถ้าดึงไปก็จะดูไม่ค่อยดี อันนี้แล้วก็ปักลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะ ปักลงไปได้เลยนะคะนี่ เขาเป็นไม้อวบน้ำที่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองเขาได้อยู่ได้นานนะคะโดยที่เขาไม่เหี่ยวนะคะ ยิ่งเราปักชำเวลาในตอนเย็นๆแบบนี้ ก็ยิ่งง่ายต่อการที่เรา จะดูแลนะคะ พอหนึ่งคืนอากาศชุ่มชื้นทำให้ใบของเขานี้ สามารถที่จะยังอยู่ได้อีกนานนะคะ นี่ค่ะ กระถางที่บ้านไร่วังพยอมเอาเขามาตัดกิ่งปักชำนะคะนี่ค่ะ รากเขาจะทะลุออกมาจากกระถางแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีไม่มีผ้ายางผ้าใบรองแล้วก็เอาดินใส่นะคะ รากเขานี้ก็จะลงไป กับพื้นดินนะคะเวลาเราดึงกระถางจะทำให้ขาดนะคะ ถ้าเกิดเวลาเรา เอาไปให้จำหน่ายให้ลูกค้าลูกค้าก็อาจจะว่าทำไมรากขาดแบบนี้นะคะก็คือจะเกิดคำถามเดี๋ยวเราก็จะปักต่อกันนะคะ ปักไม่ยากนะคะ ปักง่ายๆทำแบบง่ายๆนะคะตามสไตล์ของบ้านไร่วังพยอมแต่ได้ผลและได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ กลิ่นหอม ถ้าใครชอบนี่จะหอมชื่นใจเลยนะคะ แล้วยุงก็จะไม่มากวนด้วย ปักแบบนี้นะคะ ปักง่ายๆชำง่ายๆไปโดนใบ หักเลย เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายๆเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะที่มีสรรพคุณ อีกมากมายหลายชนิดนะคะ เอาไว้ ให้เขารากติดดีนะคะบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะงามและสวยงามขนาดไหนนะคะ อันนี้เขามีกิ่งอยู่แล้วนะคะปล่อยเลยนะคะ แล้วก็ปักลงแบบนี้นะคะกด ให้เขาแน่นๆก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปักชำ ต้น หูเสือหรือว่าเนียมหูเสือของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกเกือบยี่สิบกระถางแล้วนะคะ จากระยะเวลา เจ็ดแปด เดือนนะคะ ที่มีมากิ่งเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ได้เป็นยี่สิบกว่ากระถางแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราขยันสักนิดปักชำบ่อยๆ ตอนเขาแตกยอดแตกพุ่มมาแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้มากมายนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ